อะไรเนี่ย มีก้อนหินอยู่ไหนด้วย โอ้ สักครู่ครับผม ใครก็ไม่รู้ <laughs> ใครก็ไม่รู้นะ ตกใจหมด ผมต้องกลับขึ้นบนแล้ว ไม่กลับมันอยู่ไม่ได้แล้ว ออกทางนั้นทำไมดีกว่าง่ายกว่าเยอะ เอาไป มาแล้วครับ อ๋อโอเค ผมกำลังรู้สึกว่าต้นไม้มันทำมันดูแปลกๆนะไม่รู้ไอ้อย่างเงี้ย มันใช่ต้นไม้เหรอเนี่ยมันต้นไม้ประหลาด ประหลาดด้วย ใช้ไม้โอ๊กมาทำเป็นต้นนั่นนี่คิดได้ไง แป๊บนะฮะหยิบมีดแป๊บ มีด เฮ้ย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 จมน้ำเฮ้ย วัวมีตัวเป็นแกะ ผมอยากได้หนังครับ แกะผมจะไม่ฆ่าครับ ในเมื่อผมมีกินผมจะไป โอ้ สิ่งแรกที่ผมเห็นคือลูกตาแมงมุม มีไว้ทำอะไรเนี่ย ออกไป ทำอะไรได้วะเนี่ย โอเคเดี๋ยวจะลองมา ขุดดูครับมีอะไรให้ขุดมั่งแถวนี้ เงียบ มืดมากครับ ไฟก็หมดเฮ้ยจะให้ขุดมั่งแถวนี้ เงียบ มืดมากครับ ไฟก็หมดเฮ้ยจะเย็นแล้วนี่ จะเย็นแล้ว โอ้ย เล่นเหรอ สวยแล้วของหายของหายไววอดแล้วครับ เพชร1 อันที่ขุดเหล็ก อะไรเนี่ย โอ้โหสุดยอดครับ มืดมากครับผม อะไรวะนะ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยครับ เจอเม็ดเลเวลอยู่นะครับ เดี๋ยว ต้อง ใช้วิธีการเข้า หลอก เข้าซอก เข้าซอก ทันไหม ทันไหม รัน เอาไงดีครับ ผมจะไม่ยอมจบชีวิตด้วยการเสียของทั้งหมดไปแน่ เป็นแน่ ผมจะไม่ยอมจบชีวิตด้วยการเสียของทั้งหมดไปแน่ เป็นแน่แท้ เดี๋ยวกลับมาเคลียร์สเกล โอ้ย โอ้ย มันก็ยังจะยิง skill การยิงอิงมันดีมากเลยเพื่อน ฉันอยากจะจับมือกับแกสักครั้ง ไม่เป็นไรครับเหล็ก5อันยังอยู่ในโน้นครับเราอย่าเครียดอย่าเครียด เฮ้ยเฮ้ยลูกซอมบี้วิลเลเจอร์ โอ้ยหน้าตาน่ารังเกียจมาก มืดมากครับ ผมจะต้องตายอยู่ที่นี่ใช่ไหม Not today ไม่ใช่วันนี้ เฮ้ย เอายังไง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  โอเคครับเอาเป็นว่าผมรีบนอนก่อนดีกว่าแล้วตอนเช้าเราก็ไปเคลียร์นะครับ โอเค